โอเคโอเค
นิดหน่อย
สวัสดีครับ Home Run อยู่กับรัชชี่โอ้คิดถึง เป็นไงบ้าง
ขี้ตาอะไรวะ
ไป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 พาเข้าไป
น้ำตาไหลซึ้ง
<laughs> ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเคยมาบ้านนี้ตอนปี 2019
พี่หนุ่มจำปีได้เลยเหรอครับ
จำได้ปี 2019 หรือไม่ก็ 20 โอเคสบายดี
2 ปีได้ สบายดีครับพี่หนุ่ม ขอนะ
<laughs> มีคนคิดถึงเยอะมากถามแบบ มีคนถามถึงพี่ก็บอกกูก็ไม่รู้มันยังไง มันอยู่ๆมันก็ติดต่อกูมาช่วยเล่าหน่อยว่าเอ้ยไปหาแม่ก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
แล้วเดี๋ยวสวัสดีแม่ก่อน พี่ถือว่าพี่ประสบความสำเร็จในอาชีพของนักรีวิวรองเท้า เพราะว่า แล้วชี่
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราได้เจอนี่แหละ
มึ งโทรหา มึงโทรหากูเพื่อถามรองเท้าเนี่ยนะ จะบ้าแล้ว เอาละครับทุกคนตอนนี้เรา Home Run พิเศษเนี่ย ไปหวัดดีแม่ก่อน แม่สบายดี ไหม
แม่แม่ แม่
แม่รู้ใช่ไหมว่าพี่มา
ผมบอกแล้วนะแม่
เฮ้ยนี่ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนั้น
ใช่ใช่ มาก่อน
โอ้ตอนนั้นมันปลูกผักอย่างเดียวมีแปลงผักที่รดน้ำกันอะ
ใช่แล้วก็อยู่ทางฝั่งนู้นมีอะไร
ตอนนั้นไม่มีอะไร นี่โหนี่เป็น
ใช่ ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเวลาทำอะไรให้แบบมันพิเศษมาก
แม่สวัสดีครับ โอ้คิดถึงแม่เขียนจดหมายหา
แม่คืออันเนี้ย
ยังไม่เสร็จเลยแบบขนมากองไว้เต็มบ้านเลย
ขออนุญาตถ่าย
ไม่ค่อยมีพื้นที่สะดวกเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่า
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปกติมันอยู่ก็แบบว่าจะไอ้นี่แหละ
พี่ไปดู
เนี่ยพวกคุณได้ถ่ายได้หมดเลยไม่
ขายได้หมดไม่ใช่ปัญหาหรอก
ใช่ปัญหา ถ่ายได้หมดแหละ
เหน็บรองเท้าเหน็บไปทั่วหมดเราอยู่แบบบ้านนอกไงเดิมมันนั้นนะตอนที่เจอกันนะแม่มาสร้างนี้แล้วแต่แม่ทำที่นอนมาแล้ว ใช่ไหมพี่หนุ่มมาแล้ว
เคยมาที่ตอนที่เป็น
ใช่
รดน้ำต้นไม้ครับ
ใช่แม่มาแล้ว
รดน้ำ
ถ้าของ
แม่มา
ต้นไม้
ผมก็จะตรงอย่างนี้อยู่แล้ว
ทำบ้านนอนไง พี่พอมาเห็นจริง
อ๋อนี่เหรอตัวอันนี้มัน13
ไม่ใช่เฮียเฮียไอ้ไม่ใช่ไอ้เฟสโฟมมอ
รุ่น 13 เป็นผมอ๋อว่ามอ
ยังเก็บที่ตึกไม่
ครับ
แต่มันไม่หนักไปเหรอ
เสร็จเลย แย่น่ะตายเลย
อืม
เราจะเอาไปไอ้นี่
เนี่ยครับผมตัดขอบตัดอะไรทิ้งหมดแล้วมัน
แล้วตอนนี้เครียดเพราะว่า
อ๋อ
เห็นแต่ว่ามัน
ก็จะเบาเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบไอ้เรื่อง support ตรงแบบ
อ่
แล้วหมอที่เก่ง
อุ้ง
า
อ่ะเขาก็ย้ายไปไล่ขิง
ขอบอุ้งข้าง
โอเคตอนนี้ซ้อมเห็นบอกว่า1,000
ครับ
โลใช่ไหม
โอ้เมื่อเดือนที่แล้วซ้อมซ้อมซ้อมมาเยอะ
1,000 โล เราซ้อมตรงไหนไปดูได้ไหม
ไป
ได้
ขอ
ดูสิ
ครับ
อนุญาตไปดู
ไปดูไป ไปดูไป
มีแต่คนคิดถึง มีแต่คนถามผมว่า เขายังไงเขาอยู่ไหนเขาอะไรยังไง
เขาอะไรของเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
คือแม่ป่วยด้วยไงแล้วมันก็
เชี่ย
คือจริงๆผมก็แค่ชอบคน
จิ๊บใส่หรือถอดรองเท้าเนี่ย
จริงๆใส่ได้
แม่ใส่ได้แม่ไม่เคยเข้ามา
เฮ้ยนี่มีโหมีแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่คุณไม่ใช่ทำคุณไม่ใช่
ที่
มีอยู่ช่วงหนึ่งบ้า <laughs> โรคจิตแบบว่าอยากที่จะแตะแต่สุดท้ายก็เอามาทำแบบใช้ทำแบบซ่อมหลังคาแบบอะไรพวกนี้มากกว่า
บ้าอุปกรณ์ อ๋อ
<laughs>
ไม่ได้จัมบ็อก
มัน ไม่ก็ไม่ได้มาจำเอามาปีนหลังคา <laughs> เอามาปีนหลังคา
ห้องนี้เคยมาอย่าง
ยังโอ้ตอนนั้นไม่มีเลยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีแต่
คือทำไว้ให้เขาออกกำลังกาย แล้วก็ทะเลาะกันหนักเพราะว่าเขาไม่ให้แม่มาทำไง แต่แม่ก็แบบมีความรู้สึกเราหนักในร่างกายเราอยู่แล้วเราก็อยากมาทำบ้านพักผ่อนเนาะ
อ๋อ อันนี้คือบ้านพักผ่อน
สุดท้ายประโยชน์เลย
อันนี้คือพักผ่อน
ประโยชน์เลย
นี่คือพักผ่อน
เนี่ยนะคือของเขาเลย ไปออกกำลังกาย
พี่ขอถ่ายนะพี่โหพี่แบบ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้ถ่ายได้ ไปไหนดีวะ
คือเราอะไรเราไหวหมดใช่ แม่ก็เดินนี่แม่เดิน เดินจักรยานไม่เป็น
ตื่นเต้นอ่ะ
ตอนนี้ไม่เดิน
คือแบบว่า
โคตรเยอะ
มาทุกครั้งก็แม่งก็แบบว่าคือแบบ
ไหน
เฮ้ยแล้วนี่อันเก่าเหรอ
พระก็ยังเยอะอยู่
อันเก่าหรืออันใหม่
มันก็ใหม่จนเก่าไปแล้วแล้วครับพี่
มันก็ไม่5 ปีแล้วเนาะ
ใหม่จนเก่าแล้ว
5 ปี
ส้มไหนเนาะ
ปี19
ใช่
ปี 19ปี 20
มาซื้อใหม่มาซื้อใหม่ที่เนี่ยเนาะ
ใช่แต่เครื่องเนี้ยมาซื้อใหม่ที่นี่
มาซื้อใหม่พี่หนุ่ม มาซื้อใหม่ที่เนี่ย
ตอนที่พี่หนุ่มมาอาจจะมีแล้วก็ได้ครับแต่ว่ามันพี่หนุ่มไม่ได้เข้ามาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มาใช้ตรงนี้
แต่ไม่มีห้องนี้จิ๊บไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
พี่หนุ่มบอกยังไม่มีห้องนี้
ไม่ มาที่นี่คือ ต้นไม้อย่างเดียว
เออ
ไม่มีอะไรเลย
มีอะไร
เออ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นไม้
เออ
โอ้โห คุณ modify รองเท้าเหรอครับคุณ อะไรของคุณเนี่ย
อ๋อ
รองเท้า
คุณเอาออกเลยเหรอไม่เอาใช่ไหม
แกะทุกชิ้น
มันหนักหรือมัน
ไม่คือส่วนใหญ่คือผมก็จะใช้
100 แต่ใช้เกือบหมด
สลับเอาเพราะว่าแต่ละคู่ไอ้ insole มันไม่เหมือนกันอยู่ละพี่
ออกไปใส่มา
อ่า
หนุ่มก็รู้
อ่า
บางคู่มันก็เป็นแบบพลาสติกธรรมดาบางคู่เป็นพวก
แรกที่ว่าที่นั่นแม่จะทำตัว
อะไร ortholite อะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วทรง curve ของมันก็ไม่เหมือนกัน
เอาชอบ
เรา
แต่เราไม่ชอบ
ความชื่นชอบของเราบางทีบางคู่มันเหมาะกับ
แม่บ่น ตอนนี้แม่ยังบ่น
อ่าอ่า
บางอัน บางอันก็คือไม่ควรมีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามีเวลาแม่จะย้ายจะ
สำหรับผมอะนะ
กลุ่มแม่ใหญ่ให้แบบแม่
สำหรับผม อย่างบางคู่อะพี่หนุ่มบางคู่ต้อง
เขาจะได้โปร่ง
บางคู่แอบเสริมส้นนิดนึงสบายกว่า
แล้วมันร้อนอ่ะ
อะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันต่ำ
เสริมส้น
<laughs> อะไรอย่างนี้ใช่
นิดนึงเพื่อไม่ให้มัน
ใช่ นิดนึงอ่ะคือบางคู่อ่ะ
drop เพิ่ม drop ลด drop
พอบางคู่พอผ่าดูจริงๆอ่ะมันไถต่ำกว่าข้างหน้าด้วยซ้ำนะตรงส้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงไหน
ฮิวมันต่ำกว่า
อ๋อ
หรืออย่างบางทีไอ้ตัวนี้มันก็จะดีกว่านิดนึงแค่นิดเดียว
อ่าอ่า
ไม่มัน
หนูวิ่งกับเขาป่ะ
ไม่จมลงไปอ่ะเพราะบางทีส้นมันจมเข้าไปเลย สำหรับผมนะคนอื่นเขาอาจจะฝึกซ้อมแบบฉลาดอะไรยังไงผมไม่รู้แต่ผมค่อนข้างโง่ผมพูดจริงๆผมค่อนข้างโง่ผมซ้อมแบบควายๆเลยอ่ะ
แต่เห็นแล้วที่บอกว่าซ้อมคือใช้พวกนี้เหรอ ซ้อม
เนี่ยครับลู่วิ่งปกติ
แล้วไม่ได้ออกไปเขาไปอะไร
ไม่ไปเลย
แต่เราจะอ๋อทุกทีเราก็ซ้อมอย่างนี้
ไม่ไปเลย คืองี้พี่หนุ่ม
แต่เรา
แล้ว
จุดประสงค์คือต้องทนกับความน่าเบื่อจริงๆถ้าเกิดสมมติผมในบางช่วงเวลาเนี่ยผมออกไปเจอ
เคย เสียเวลา เฮ้ย คือ วิ่ง
trail ที่มันสวยๆขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ผมเสพติดแบบ
แต่เรามีความรู้สึกของเราว่าเขาพยายาม
มันดีอ่ะ
ทำทุกอย่างให้เราไม่จบ
มันมีความสุขอ่ะ บางทีไปวิ่งกับเพื่อนเนี่ยบางทีก็รู้สึกแบบผ่อนคลายเงี้ยแต่ในความเป็นจริงที่ผมจะต้องไปวิ่งอ่ะ
เล่นได้ไม่ได้แค่นี้ วิ่ง
ผมจะเจอแต่สิ่งที่แบบมันไม่มีอะไรสักอย่างที่แบบที่ผมต้องการเลยอ่ะ
ทำทุกอย่างให้เราไม่จบ เพราะเราจะรู้เลย
แล้วผมถูกแต่ถ้าเกิดผมมัวแต่ซ้อมหรือใช้ชีวิตอยู่กับอะไรที่แบบมันเป็นอย่างนั้นอ่ะพี่หนุ่มคือผมก็ถูก spoil
จะวิ่งเข้าไปกอดแกตอนที่ พูด รู้เลยว่า แกสะใจอะคนที่
ด้วยอะไรอย่างนั้นไง
จบแล้ว
แล้วท้ายสุดผมก็ <laughs> คือผมก็จะ
แต่คุณรู้สึก
เดี๋ยวนะแล้วทำไมถึงต้องมีสามเครื่องอ่ะ
คนเราไม่ได้จบ อีกเอาอีกแก
อันนี้คือ
ก็ คือมันมีเครื่องเดียวไม่ได้ครับแน่นอนคือถ้ามันพังขึ้นมาก็
ก็เลยแวว
อ๋อก็ไม่ต่อเนื่อง
ลำบาก ด้วยใช่
เพราะเราซ้อมไมเลทนี่ต่อเดือนต่อสัปดาห์เท่าไหร่
เพิ่งจะเพิ่มมาเมื่อเดือนที่แล้วเก้าประมาณ900กว่า
ก็ร้อยกว่าต่อเดือน
900 900 950ประมาณเนี้ย
<laughs> แปลว่าวันหนึ่งนี่ก็50โลอย่างเงี้ย
ไม่ถึงนะพี่หนุ่มมันจะ
40โล
ใช่ใช่เมื่อกี้
วันละฟูอย่างเงี้ยเหรอ
แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวครับ
เหมาอ่ะ
ร้อนนะเนี่ย
ฮะ
มีเสียงจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กสองคนนี้หาเมา
เอ๊ะแล้วไอ้นี่มันหายไปไหนนี่
โอ้แต่เขาแบบจริงจังเนาะเขามีแบบ
พ่อรองเท้าเยอะมากนะพ่อ
ก็ทำหมด
แถมรองเท้าโดนผ่าตัดหมดเลย
สุดยอดอ่ะ
ทำห้องน้ำไหม
จริงจังมากอ่ะ
เขาซ้อมอะไรเขาเหนื่อยเขาอาบน้ำก็
อ๋ออย่างนี้ด้วยซ้อมอย่างนี้ด้วย
นิดหน่อยครับ
น้ำ
แต่ว่าพอช่วงซ้อมวิ่งเยอะๆก็จะไอ้เรื่องพวกนี้จะน้อยลงมากละ
อืมอันนี้ก็เป็นแบบเบสไป
อยู่ได้อ่ะ
ใช่ครับแต่อย่างช่วงนั้นจริงๆคือ base training นะพี่หนุ่ม
อืม
ก็ยังเป็นเนต base training อยู่
โหดูรองเท้าเขา
อันนี้ไง อันนี้เมื่อเดือนที่แล้ว
โอ้
นี่เดือนที่แล้ว
เดี๋ยว เท่าไหร่วะ โอ้ยเกณฑ์300อ๋อแต่เกณฑ์ไม่นับสิเพราะว่า
เกมนี้ออกไปข้างนอกมาอยู่วันเดียว
วัด ตรงนี้มันไม่บอก
ออกไปวันเดียว
เก้าร้อยเก้าสิบสามชั่วโมง
93 ชั่วโมงใช่คือผมวิ่งช้านะไม่ได้วิ่งเร็ว
93ชั่วโมงระยะทาง900กิโลเมตรโอ้โห
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมวิ่งเร็วเลยพี่หนุ่มเพราะว่า
ไม่ได้ซ้อมความเร็ว ไม่ได้ซ้อมเร็ว
ต้องทนกับการใช้กล้ามเนื้อที่มันค่อนข้างจะเมื่อยช้าแบบช้าแบบช้าด้วยผมไม่เข้าใจอะแต่ว่า
อืมอืมอืม
เคยเคยแบบซ้อมเหมือนสมัยก่อนแบบมีวิ่งเร็วบ้างวัน
เขาทำเร็ว
อืม
ช้าบ้างอะไรบ้างแล้วพอถึงเวลาจริงมัน
รองเท้าในของเลย
ไม่ได้อะ
แล้วสามเครื่องใช้ต่างกันไงครับหรือสลับ
เครื่องนั้นนะใช้น้อยมากเลยส่วนใหญ่ใช้ตากผ้า
ไม่รู้นะ
แล้ว
แต่ก็จะรู้ก็จะไปค้นให้เขารู้
ก็ แล้ว ส่วนที่ผมวิ่งทุกวันจะเป็นเครื่องนี้ซะส่วนใหญ่ครับ
แล้วชันไหมตั้งชันไหม
ก็จะกดอยู่ที่สองแค่นั้นแหละครับ
ไม่ใช่เขาจะเอามาซ้อม
อ๋อเหรอ
เอามาใส่
แล้วก็เต็มที่ก็ขึ้นไปถึงชั้นสุดแต่ว่าจะส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่ที่ค่อนข้างเป็นทางเรียบซะส่วนใหญ่เพราะผมจะแบกเป้น้ำตลอดตลอดการวิ่ง
เอามาดัดแปลง เขาจะค้นของเขา ส่วนมากเขา
อ๋อแบบไปน้ำโอเคซ้อม
แล้วเป้น้ำคือจะไม่เอาของออกเลยไงคือไม่กินน้ำจากเป้น้ำ
อ๋ออืม
น้ำหนักต้องอยู่ที่เท่านั้นนะเสถียรตลอดก็ประมาณ3-4 โล
แล้วอันเนี้ยไว้ทำอะไรอ่ะ
ตลอดส่วนตัวนี้ใช้วิ่งลง ไม่ก็
อ๋อวิ่งลงทำไงวิ่งลง
ใช่ไม่ก็สลับไม่ก็บางทีก็จะเป็นวิ่งขึ้น
วิ่งลง
ถ้าวิ่งขึ้นก็ใช้สลับตรงสายไอเนี้ยครับสายไฟเอา สลับสายไฟมันจะมีสายสามเส้นก็คือสลับเส้นเอา สายพานก็จะหมุนกลับด้านละ
แล้วทำเอง
ใช่แต่ว่า
เราเป็นวิศวะอะเนาะ
ไม่ขนาดผมเป็นผมมั่ว <laughs> คือไม่ ผมเป็นสถาปนิกพี่หนุ่มผม
อ๋อเป็นสถาปนิกโอเค
จบสถาปัตย์ถ้าผมเป็นวิศวะผมอาจจะ มีความฉลาดเฉลียวกว่านี้ในการวิ่งครับพอเป็นสถาปนิกมันจะใช้
ออกแบบ
การนึก <laughs> การนึก การจินตนาการในการวิ่ง
ช่วย ลองลองลองทำให้พี่ดูหน่อยว่าการวิ่งลงยังไงอ่ะโหนี่เขาเอาขึ้นเนาะ เอาดันขึ้นเนาะแล้วเครื่องไม่โอ้โห
ก่อนนะ
จริงๆก็เห็นอย่างนี้ตั้งแต่ปี2019แล้ว จนทุกวันนี้เขาก็ยัง
พัฒนา
ไม่พัฒนา
เขาก็
พัฒนาไปไกล
เขาก็ยัง
ไม่พัฒนา
โหเขาหืม
พระ
ไม่มีเหรียญนะ
ไม่มีเหรียญ <laughs> ไม่ต้อง เขาไม่ต้องมีเหรียญนะครับ
ไม่ต้องมีเหรียญเหรียญเขาทิ้งไปไหนไม่รู้
อะไรเนี่ย
แขวนอยู่ที่อื่น
อันนี้ทำไมต้องแขวนอย่างเงี้ย
อ๋อได้มือสองมาแต่เห็นมันสวยดี
อ๋อ
<laughs> มันเท่าไหร่ได้มา200 บาท
ฮะ
ฮะ
200 บาท
200 บาท
แล้วตอนนั้นคือปีที่คลิปโชเก้เขาไอ้นี่ไงพี่หนุ่มไอ้สมัยตอนนู้นน่ะสถิติอะไรอ่ะ
อ่า
ก็
200เหรอ
รู้สึกเท่ดิ200 บาทจริงๆได้200 บาทเป็น
ได้มาจากไหนอะ
คนเขาใช้กันเนี่ยแล้วเขามาโพสต์ขายแต่ของแท้นะแบบโอ้โหลอยแบบ
มีแอร์ไหมอะ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีครับ
สุดยอด นี่มันบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญเพียรทุกขกริยา
ก่อนเปิดให้ยังอ๋อยังไม่ได้เปิด
ไม่พี่ไม่ได้ร้อนหมายถึงว่าแต่ว่าลัชชี่วิ่ง จะร้อน
เออร้อนใช่ใช่
เขาใช้พัดลมหลายตัวเออแล้ว
คือไม่แต่คือผมจะเปิดแค่สองตัวคือตัวหนึ่งเป่าตรงลู่วิ่งแล้วก็เป่าใต้สายพานตรงนี้แค่นั้นนะแต่เป่าตัวจะแทบไม่เปิดอยู่ละ
อืม
ฝึกทรมาน
ฝึกทรมาน
รองเท้าเจาะหมดเลยนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพ่อไปลงทาง
รองเท้า
เดี๋ยว ลอง ชอบชอบชอบ
ก็จะนั่งได้
ฮะอ๋อเหรออย่างนี้เหรอ
ก็อย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
อ๋อแล้วก็
ก็แล้วก็ลง
อันนะเดี๋ยวนะ
ทำไมเขาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องรู้ว่ามันคุยมันสนุกอะ
อย่างอันนี้มันก็กดชั้นเพิ่มขึ้นเนาะพอชั้นเพิ่มมันก็จะกลายเป็นชันขึ้นไง เนี่ยมันเริ่มชันขึ้นแล้วเห็นละ
อ๋อลงฝึกลงวิ่งลง
ก็คือชันขึ้นละ
อุ้ยชอบชันมาก
ก็คือชันขึ้นละ
สวัสดีครับ นี่คือรัชชี่นะครับ ที่ทุกคนคิดถึงนะครับ นี่คือรัชชี่ในปี 2025 นะครับนะฮะใช่ไหมครับ เราอยู่ในปี 2025 ใช่ไหมครับ
ยังไม่26ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ยัง
คือใจผมมันไป26แล้วไง
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวก่อนรองเท้าลื่น ต้องเปลี่ยนเป็นวีบาม รองเท้าลื่น
โอ้แล้วก็เนี่ย
มาเสื่อมความชัน
เสริมความชัน แล้วเขาก็ไม่ไป เอาดอเลย
ไม่ไปอ่ะ
แต่ว่าเราก็มีไอ้อะไรหินสีชมพูลานหินสีชมพูที่เรา ไม่วิ่งตรงนั้นเลย เสียเวลา
ไม่ได้ไปเลย
พี่หนุ่มแค่ขับรถไปกลับก็เสียเวลาละเปลืองค่าน้ำมันด้วยผมเก็บเงินเอาไว้ไปค่าเครื่องบินไปถ้าจำเป็นต้อง
อืม
แม่บอกแม่บอกว่า
ไปดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็ทำได้ แม่บอก
คือ
ให้เราได้ซ้อมอะไร
ถ้าลักษณะแบบนี้มันแค่ตัดพี่หนุ่มไม่ได้อะไรพิเศษแต่ถ้าไอ้พวกที่แบบว่าต้องมีเย็บอ่ะ
สมมติว่าวิ่งไปเกาหลีวิ่งไปกลับ 150ค่าน้ำมัน
ก็จะเป็นอีกแบบอันนั้นทำจริงจังอีกแบบหนึ่ง
10 วัน
ไอ้คู่นั้นอยู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะส่วนใหญ่
เดือนละ10 วันก็ 150พอผมเดือนก็ไปฮ่องกง
นี่อย่างพวกเนี้ยไอ้คู่เนี้ยวิ่งที่ลินจานี
ได้ทุกอย่าง
เออ ใส่เดี๋ยวใส่คู่นี้วิ่งลงดีกว่าหนึบดี
แล้วเวลาไปฮ่องกงใช่ไหมเด็กจีน
อันนี้วิ่งลินจานิน
ใช่
ยาว
ข้างล่างเป็นไคลาส
ไป
ข้างล่างเป็นไกลาส
ข้าง ใช่ใช่
ข้างบนเป็น
เราถามว่าทำไมโก
โลนพีค
มันก็ไม่ใช่โกโกจิ
ใช่
แล้วโทรหากูทำไมวะเนี่ย
สองสถานที่
<laughs> มึงทำอย่างนี้โทรหากูมึงจะได้ประโยชน์อะไรวะ
แต่แม่
โอ้โห สุดยอด
ไม่ไคลาสไอ้ข้างบน upper ของผมมีปัญหามันเหมือนมันแข็งอะ stiff อะไอ้ตรงนี้ผมก็ชอบเท้าแบบที่ใส่แบบเหยียบได้ด้วยไง <laughs> เหยียบเงี้ยพี่หนุ่มมันง่าย
อ๋อ
ผมไม่ชอบ heel plaster แข็งอะ
อืม
แต่เวลาวิ่งลงส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้วิ่งลงชันขนาดนี้มาพี่หนุ่ม ก็จะกดชันแค่ราวๆสัก ครึ่งเดียวอะ เพราะว่าถ้ามากไปมันก็ แต่ทางลงที่เป็นทางแบบรถยนต์วิ่งได้อะก็เยอะ
อ๋อก็มีเยอะอ๋อ
เยอะใช่ครับก็ต้องให้ชิน
เหมือนทางลาดที่เทปูน
ประมาณ ใช่
ทางลาดที่เทปูนก็ต้องซ้อมแบบนี้
ใช่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วนี้ต้องกลับมอเตอร์ไหมไม่ต้อง ก็มอเตอร์ก็หมุนธรรมดาอะ
มันแค่หมุนกลับเฉยๆพี่หนุ่ม
อ๋อมอเตอร์หมุนกลับ
มอเตอร์แค่หมุนกลับเฉยๆไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้ มันคือไม่ได้เอามอเตอร์มากลับอะไรครับ
แล้วมอเตอร์หมุนกลับด้วยใช้ไฟสลับเงี้ยเหรอเปลี่ยนสลับเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าคนมีความรู้เขารู้ใช่ไหมว่าทำได้
ใช่
อ๋อ
คือเพราะว่าบางเครื่องทำไม่ได้
อ๋อ อันนี้มัน DC
บางเครื่องสอง ใช่ครับ DC
เครื่องโรงงานถูกปะ
ใช่ครับ
เครื่องอ๋อโอเคไม่ใช่ไฟบ้าน
ไม่ใช่
โอ้สุดยอดอ่ะ
พี่หนุ่มลองวิ่งลงนิดนึงไหม
โอ้
จะได้มีโอกาส
โอ้ ระวังระวังข้อเข่านะ
เออ
เอาชันน้อย
เอาชันน้อยๆแต่ว่าพี่เจ็บเข่าอ่ะ
ๆเดี๋ยวก่อน อ๋อเจ็บเข่า
เออเอออย่าเลยดีกว่า
โอเคโอเค
ไม่
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
ครับ
ไม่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 เอาเดี๋ยว เจ็บเข่าโอเค
เพราะว่า
มันกระแทก
ทางลู่ลงมันมีแรงกระแทกอยู่แล้ว
อืมกระแทกเพราะเมื่อกี้วิ่ง
แล้ว
แค่
เมื่อเช้าวิ่งลงก็รู้สึกเจ็บ
อยากให้ลอง
ไอ้พวกนี้ก็เหมือนนั่นแหละพี่หนุ่มคือเราก็จะใช้แบบที่มันไม่มีอะไรนะ
อืม
ยึดอะไรอะที่มันยุบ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 อะอะไรนะโชกเออ
อ๋อไม่มีโชคตัวนี้ไม่มีโชคเพราะว่าต้องซ้อม
ใช่ ใช่ครับ
กับปูน
ใช่ต้องเอาให้เหมือนข้างนอกที่สุดให้มากที่สุดครับ ถ้ามีโชว์ก็นั่นแหละ
โอ้
มันเราไม่ได้เอา
ไม่โอเค
และชี่ชอบความธรรมชาติของตัวนี้
อ่ะผมว่ามันธรรมชาติกว่า
มันดิบเอ้ยมันดีดแต่ว่ามันไม่ยุบ
มันไม่ยุบ
ไม่ยุบไม่ยุบเด้งเกินไป ไม่เหมือนพวกที่มัน
ใช่
โฟมมันย่อโฟมมันย่อแล้วก็ฟูใช่ไหมอันนี้มันจะแบบ
อืม ใช่
responsive ไวๆถูกปะ
ใช่แต่ถ้า
แล้วมันดีกว่ายังไง ในมุมลัชชี่
คือเวลา การวิ่งระยะไกลอ่ะ
อืม
ไกลคำว่าไกลคือไกลมากๆครับหลายร้อยกิโลอะอะไรอย่างนั้นอะ
200 อ่า
คือ ตรงข้อพวกข้อต่ออ่ะตรงจุดข้อต่ออ่ะมันเหมือนกับว่าไอ้จังหวะที่มันดีดกลับมาไอ้จังหวะที่มันยุบแล้วมันเด้งกลับอ่ะมันเหมือนกับว่าเราจะต้องอันนี้ความรู้สึกผมเองนะคือวิ่งมาบ่อยๆจนรู้สึกเลยว่า
อืม
มันก็มีสายข้างหน้าด้วยนะ
มัน มันดีดกลับตอนที่เราร่างกายเราล้าแล้วแหละเอาง่ายๆแล้วกันในจังหวะที่เขาไม่ให้ดีด แรงยุบแล้วเด้งกลับอ่ะขาเรามันขึ้นไม่ทัน
ข้อต่อพัง
ขาเราขึ้นไม่ทันคือผมมองว่าไอ้รองเท้าแบบนี้สำหรับผมมันทำร้ายเรามากกว่าถ้าวิ่งระยะไกล
อืม
แต่ถ้าวิ่งระยะสั้นมันก็เหมือนกับว่าสมมติเราวิ่งมาราธอนเงี้ยเราก็อัดให้หมดตรงเนี้ยจบไปพอจบก็เดินกระเพกกระเพกอ้อแล้วก็ค่อยไปแบบ recovery ฟื้นเอาไม่เป็นไร
อืม
แลกกันไป
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติต้องวิ่งระยะไกลมากๆอะมันไม่ได้อะครับ
ตอนนี้หาคู่ไหนตอนนี้ถูกใจคู่ไหนอยู่
ตอนนี้ก็เริ่มมองเสื้อตัวเอง
คือผมมันจะไปทางอย่างนี้อยู่ดีอะที่หนุ่มคือลักษณะที่เป็น cushion แบบที่มันนิ่มและไม่เด้งมากอะ
อ่า
ต้องแบบนั้นน่ะหนาหนาไม่ได้อย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะไอ้ตัวเนี้ย มอ B4 อะ
อ่าอ่าไม่ฟูไม่ฟูเหมือนตัวไม่ฟูเหมือนตัวนี้ตัวนี้มันจะแบบโยงโยงหน่อยโยงนิดนิด
มอ รองเท้าที่วิ่งแล้วออกอืดๆอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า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 เข้าใจ
แต่เวลาวิ่งให้เร็วอ่ะวิ่งมันเร็วได้ธรรมชาติกว่าด้วยนะ
อ่า
เพราะเนี่ยเอามาใส่วิ่งเร็วๆอ่ะก็แบบวิ่งเร็วกว่าธรรมชาติและที่สำคัญคือมันก็มี cushion ที่แบบว่ามันหนาหน่อยไง
อืม
มันไม่บางเพราะมีอยู่ช่วงนึงผมบ้าแบบไม่ใช่บ้ามัน
แก่
ด้วยความที่มันอยู่ยุคลง ผมเริ่มวิ่งแบบเป็นคล้ายๆแบบ อะไรเป็นวิ่งแบบ ก็แค่วิ่งอ่ะก็จะใส่รองเท้าแบบบาง
อืม สุขภาพ
บาง บาง zero drop บ้างบางบ้างอะไรบ้างแล้วก็บางบางอะไรมินิมอลอ่ะพี่หนุ่ม
อืม อืม
รองช้ำผมแบบ ผมต้องสู้รองช้ำมาแบบหลายปีมากอ่ะ
ตกลงไอ้บางๆนี่มันรองช้ำใช่ไหม
คือถ้าเราวิ่งเยอะอะสำหรับผมอะถ้าวิ่งเยอะอะยังไงก็ตามตรงพังผืดใต้ฝ่าเท้ามันมีแรงกระแทกอักเสบอยู่แล้วครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราต้องเอางี้ถ้าเกิดคนเขามีแบบแผนที่ดีมีการซ้อมที่แบบว่ามีช่วงหยุดพักอะไรยังไงดีอะไรเงี้ยมีแบบการวางแผนที่ดีผมมองว่าโอเคนะ
อ๋อ มันอักเสบ อืม
ผมมันก็ช่วยเสริมสร้างอะไรบางอย่างของมันได้ด้วยแหละครับแต่ของผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นนักวิ่งที่ค่อนข้างโง่ไงพี่หนุ่ม
อ่า ใช้วิ่งเยอะ
ก็วิ่งเยอะแล้วก็แบบเราก็ต้องการ mileage ที่สูงพอสมควรเพื่อให้ได้ endurance ระบบแอโรบิก
900นี่ 900นี่เดือนที่แล้วนี่คือยังไม่ถึงพีคใช่ไหม ยังไปอีก
จริงๆถ้า peak จริงๆเต็มที่มันก็ร้อยประมาณ100 ชั่วโมงแหละพี่หนุ่มถ้าจะเอาจริงๆนะต่อเดือนแต่ว่าคืออันนี้ด้วยความที่เป็นค่อนข้างวิ่งแบบเป็นเรียบๆซะมากกว่า
อ๋อร้อยชั่วโมง อ๋อ
แต่พอเราเข้าไปเริ่ม specific แล้วอะ training แบบ specific training แบบเจาะจงเป็นเรื่องๆแล้วครับอาจจะต้องมีความชันเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องเทคนิคมันก็จะถูกเฉลี่ยการวิ่งที่แบบมากๆออกไปนิดนึง
อืม ยังวิ ยังวิ่งบันไดอยู่ไหมอัฒจันทร์ไม่วิ่งละ
ไม่เขาไม่ให้ขึ้นละ
อ๋อเขาไม่ขึ้นแล้ว
เขาทุบอัฒจันทร์เก่าทิ้งแล้วนะพี่หนุ่ม
อ๋อเหรอ
ที่
ที่เราไปวิ่งกันนะ
เขาทุบทิ้งแล้ว แต่ว่าถ้า คือประเทศไทยเราส่วนใหญ่ trail มันก็จะมีถนนแบบเยอะครับ
นี่คือ นอด้า001ข้างล่างพอข้างบนเป็นรีบัมไฟฟิงเกอร์นะครับ
ตรงนี้มันจะตัดออกหน่อย
เจ้าของเจ้าของนอด้ามาเห็นหรือยัง
ตัดออกหน่อยพี่หนุ่ม น่าจะเห็นนะ รู้ว่ามันจะตัดรูออก
อ๋อ แค่เรื่องรองเท้าคุยไม่รู้คุยไม่จบแล้วเนี่ย สุดยอด
จริงๆมันก็มีเหตุผลของมันหมดแหละพี่หนุ่มที่มันทำไมต้องตัดตรงนั้นตรงนี้ตรงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ ผมชอบคาร์บอนตัวนี้มากเลย
อันนี้ของอะไรอ่ะ
อันนี้คาร์บอนของ
พูม่า
อันต้า
อันต้า
คือมัน flex มากเลยพี่หนุ่ม
อ๋อ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น
คล้ายๆกับเพื่อ stability อ่ะโดยตรงอ่ะ
อืม
ไอ้พวกคาร์บอนแบบตันๆแบบ ก็อีกแบบนึง
อันนี้คือเตรียมไว้ ซ้อมเหรอ
ไม่ใช่ใช่ครับเอาไว้ใส่เพื่อ ให้มันมีแรงขย้อนน้ำหนัก
อ่า
แบบที่เราใช้วิ่ง
วางวางนะ ทำไม เออวางงั้นได้
แม่ให้กล้วยมาเยอะมาก
อู้
แม่บอกว่าฟีดได้
ไอ้หยาบรองเท้าเลอะลำบากแล้วครับ <laughs> ขึ้นรถลำบากแล้วครับเดี๋ยวต้องล้างรองเท้าก่อนขึ้น
พี่
ไอ้หยาอีกรอบหนึ่ง
รองเท้าเราไม่รู้ว่าเลอะนะ
อันนี้ก็เป็น ห้องที่เรามาเมื่อกี้
ดีอะจ้ะ
ใช่
จ้ะ
น้ำตาหวาน
ใช่แต่มันไม่มีดอกหรอกมันเป็นสะเดาใบ
โหนี่ก็
ไม่
ป่าใครอะ
ที่คนอื่นครับที่คนอื่นครับ
ป่าเราป่ะ
ที่คนอื่นข้างหลังอ่ะ
โอ้มันเป็นป่าพุใช่ไหม
ครับ
มันเป็นป่าพวก2-3 เมตรน่ะ 2 เมตร
โอเค
นี่ไงใช่ไหมคะแม่
อันนี้อีกพัน
กระเดา
เอาก็ปลูกหญ้าปลูกอะไรกิน
อันนี้ผม
ไม่มีเลย
ผักสวนครัวมีไหม
ไม่ถ้ากินใบสะเดา
ฝั่งด้านหน้า
อ๋อ
แม่พาพี่หนุ่มดู พวกตระกูลผักสวนครัวหน่อย ที่อยู่ด้านหน้า
เนี่ยแม่หมักดินยังไม่เสร็จเลย
แล้วเราจะกินทันเหรอคะแม่
ไม่ค่อยทันหรอก
บางทีก็เอาไว้เรียนรู้ครับ
แฉะเนาะ โอ้
บางทีพอเราเรียนรู้แบบแล้วเราก็จะได้
นี่ โกดังปุ๋ยแม่
ที่เราต้องมอง
แอบไป
มะละกอก็เยอะ
ฝั่งนู้นจะเป็นสระนะ พี่หนุ่มแม่ขุดคลองจำลองนะ
อ๋อ
แม่ขุดเองเลยเหรอ
เจ้า ก็เท่านี้แหละ ก็สามารถทำสวน ปลูก
มะเขือมะเขือเปราะมะเขือเปราะ
มะเขือ
มะเขือเปราะ
ชอบกินไหม
ชอบ
ชอบกินไหม ดึกเลย
เก็บไว้
ดึกเลย
แต่เลือกไม่เป็นนะไม่ให้แม่เลือกค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยเก็บได้หมดลูกอ่ะ
คือแทบทุกอย่างของที่นี่คือใช้เพื่อ ก็คือเหมือนทำเพื่อ จริงๆก็คือเหมือนตอนนี้พี่หนุ่มคือผมใช้ชีวิตเพื่ออยู่รอให้แบบจนกว่าแม่เขาคือเขาจะ
อ่า
หมดของเขาอะครับ
อ่า
หมดวัยของหมดอายุเขาอะไรเงี้ยเนาะ แล้วคือหน้าที่ของผมมีแค่นั้นเองตัวผมเองอะ
อ่า
ผมก็สบายใจละ
ก็คืออยู่ดูแลเขา
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ทุกอย่างเนี่ยก็คือมีไว้เพื่อทำซ่อมอะไรให้เขานั่นแหละครับให้เขาจะได้ใช้ชีวิตแบบที่เขาอยากทำ
อ่า โอเคอ่ะมีอะไรฝากถึง ไม่อยากรบกวนมากมีอะไรอยากฝากถึงคนที่แบบว่าเขาถามมาทางเพจคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วที่
จริงเปล่า
จะจริงครับจริง มีคนถามเยอะมีคนถามจริงจริง
ฝากถึงเหรอคือใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้จะฝากอะไรก็ ถ้าคิดถึงในแง่มุม <laughs> ของแบบว่าเรารู้จักกันก็เฮ้ยหวัดดีไม่เจอนาน
อ่า อ่า
ก็ เราอาจจะไม่เจอกันอีกก็ได้เนาะในชีวิตเราก็ไม่รู้อะแต่ว่าเออก็สวัสดีว่ะเฮ้ยเพื่อน
อ่า เออ
<laughs> สวัสดีครับส่วนถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักก็สวัสดีนะครับก็ยังคงสบายดีครับเพียงแต่ว่าผมตอนนี้ก็เหมือนคนที่ผ่านอะไรมาเยอะละ
อืม
โดยเฉพาะในการเรื่องการวิ่งสำหรับตัวผมมันก็ แทบจะหมดทุกอย่างละที่เคยวิ่งมาในความรู้สึกของผม
อืม
เพราะงั้นผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปลงรายการอะไรเหมือนเมื่อก่อนละ
อืม
แล้วอีกอย่างผมก็เหมือนกับอะไรอะเป็นนักวิ่งแบบ นักวิ่งยุคเทปคาสเซ็ตอ่ะ <laughs> ผมเป็นนักวิ่งแบบยุคเทปคาสเซ็ต
อ่าก่อนซีดี
มัน ใช่พอ
สมัยออกเทป
คือผมก็ยอมรับตรงๆเลยนะว่าผมปรับตัวเข้ากับยุคสมัยของนักวิ่งยุค II ไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างนั้นคือไม่ค่อยได้ก็เลย จะค่อนข้างมีความสุขมากกว่ากับการที่ได้ยังคงอยู่กับโลกของยุคเทปคาสเซ็ต
เรื่องเทปก็เสร็จโอเคก็วันนี้ขอบคุณมากที่แบบว่าทักเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอกัน
ครับ ครับขอบคุณครับ
ไม่ รบกวนมาก
ใช่ไม่รบกวนหรอกครับครับ
แล้วจนกว่าจะเจอกันใหม่
<laughs> ครับครับผมไม่รู้เหมือนกันสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่รู้อีกเมื่อไหร่ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ขอบคุณแม่เลยครับขอบคุณแม่ครับ
คิดถึงแม่ ถึงแม่เลย